ขึ้น ถ้าเรามีความเฉลียวฉลาดไม่ยึดมั่นตัวตนไม่รับเอาความเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของตนมันก็ไม่มี ความเกิดแก่เจ็บตาย เดี๋ยวนี้เรามันโง่ ตรงที่มีตัวเราเราทำให้เรามีตัวเรา แล้วก็ไปรับเอาความเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของเรา จนตะโกนว่าเรามีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา มันเป็นคนบ้าหรือเป็นคนโง่ดูให้ดี ว่ามันสร้างตัวเราขึ้นมาสำหรับรับเอาความเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของเรา ก็อย่าสร้างตัวเราขึ้นมา แล้วความเกิดแก่เจ็บตายมันจะเป็นของใคร เราก็จะล่วงพ้นความเกิดแก่เจ็บตายไปได้ตามหลักของพระพุทธศาสนา ชี้ว่าทำให้เราสามารถพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย เราต้องพ้นความเกิดแก่เจ็บตายให้ได้ตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ไม่ใช่มาติดตันอยู่ที่ว่าเราไม่อาจจะล่วงพ้นความเกิดแก่เจ็บตายไปได้ นี่ขอพุทธบริษัททั้งหลายได้สังเกตดูเรื่องนี้ให้ดีๆพวกคนเกลียดวัดเสียอีกเขาได้เปรียบเขาไม่แยแสกับสิ่งเหล่านี้ เขาก็ไม่มีความทุกข์คล้ายๆกับว่าเขาไม่รับเอาเรื่องเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของเขา ไอ้คนรักวัดกลับมีบาปมีกรรมมีปัญหาเรื่องเกิดแก่เจ็บตายอย่างเต็มที่แล้วก็สลัดออกไปไม่ได้ สำหรับผู้เกลียดวัด ที่ไม่สนใจเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเสียเลยนั่นก็ไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าสักวันหนึ่งจะนั่งลงร้องไห้ เพราะปัญหาเกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตาย หรือจะถึงกับเป็นโรคประสาทโรคจิตอะไรก็ได้ใน เนื่องด้วยปัญหา เกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตาย มันไม่มีปัญหาอื่นยิ่งไปกว่าปัญหาเกิดแก่เจ็บตาย ปัญหาเศรษฐกิจในโลกนี้ ดูเถอะหัวใจของเรื่องมันก็เนื่องกันอยู่กับปัญหาเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย เรื่องเกิดเรื่องกินเรื่องแก่ เรื่องอนามัยเรื่องเจ็บไข้ แล้วก็เรื่องที่จะต้องตาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชนิดไหนในโลกมันมีมูลมาจากความทุกข์ ข้อนี้คือเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย แล้วคนเกลียดวัดจะไม่สนใจเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเสียเลยนั้นมันไม่ถูกมันไม่ยุติธรรม นั่นควรจะสนใจเพียงพอที่จะทำจิตใจ ให้สูงขึ้นให้ฉลาดขึ้นจนอยู่ เหนือปัญหาที่เกี่ยวกับความเกิดแก่เจ็บตาย มันก็ย้อนไปถึงเรื่องไม่มีตัวตนอีกนั่นเอง ถ้าเข้าถึงความไม่มีตัวตนได้โดยจิตใจแล้วมันก็ไม่มี ปัญหาหรือความกลัวอันเกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ต้องมีความทุกข์เพราะการเกิดแก่เจ็บตาย เรียกว่าพ้น จากการเกิดแก่เจ็บตายที่เรียกว่าเข้าสู่พระนิพพานเสียได้ นี่ มันเป็นเรื่องที่น่าหัวอยู่ตรงที่ว่า ให้ความเกิดแก่เจ็บตายมันก็มีอยู่ในทุกคน เป็นธรรมชาติที่มันมีอยู่ในทุกคนที่เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ แล้วคนก็ ไม่ชอบ แต่โดยที่ไม่รู้สึกตัวมันก็รับเอาความเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของตัวโดยสนิทใจ จึงกลัวยิ่งกว่าสิ่งใดๆเพราะความที่รับเอาไอ้สิ่งนั้นมาเป็นของตัว ความเกิดของตัวความแก่ของตัวความเจ็บของตัวความตายของตัว มันเล่นตลกหรือมันซ่อนเงื่อนซ่อนคนอะไรกันอยู่ที่ตรงนี้เราก็ไม่ชอบแต่แล้วเราก็รับเอามาเป็นของตัว สุดเหวี่ยงเลย มันก็ได้เป็นคนโง่ที่สุด และได้ทนทุกข์กันเพราะเหตุนี้ เรื่องที่จะพูดต่อไปก็คือเรื่อง ตายแล้วเกิด หรือไม่เกิด อาตมาเชื่อว่าที่นั่งกันอยู่ที่นี่ ทั้งหมดนี่ ก็คงจะ มีความคิดเรื่องนี้ด้วยกันทั้งนั้น แล้วก็จะแบ่งเป็นสองพวก คือบางพวกก็เชื่อว่าตายแล้วเกิดบางพวกก็ เชื่อว่าตายแล้วไม่เกิดหรือไม่รู้ไม่ชี้กับเรื่องนี้ ที่ในสองพวกนี้น่ากลัวว่า ไอ้พวกที่เชื่อว่าตายแล้วไม่เกิดหรือไม่รู้ไม่ชี้กับเรื่องนี้จะมีมากกว่า พวกที่เชื่อว่าตายแล้วเกิด จะจริงหรือไม่จริงก็ อาตมาก็ไม่ต้องการจะพิสูจน์แต่สันนิษฐานว่าอย่างนั้น ว่าที่นั่งกันอยู่ที่นี่มากๆนี่คงจะมี พวกที่เชื่อว่าตายแล้วไม่เกิด ตายแล้วพ้นไปเลิกไปนี่เป็นมากกว่า ที่จะเชื่อว่าตายแล้วเกิด ไอ้พวกคนเกลียดวัดนะก็มักจะไปในทางตายแล้วไม่เกิด แต่คนเกลียดวัดที่เชื่อว่าตายแล้วเกิดก็คงจะมีบ้างเหมือนกัน เมื่อว่าโดยที่จริงแล้วมันผิดด้วยกันทั้งคู่ คือความถูกต้องนั้นมันไม่ใช่ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วไม่เกิด การพูดลงไปอย่างนั้นมันผิดทั้งสองอย่าง พระพุทธเจ้า ท่านสอน เรื่อง เหตุปัจจัย ว่าสิ่งต่างๆเป็นไปตามเหตุปัจจัย ที่เรียกว่ากฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจตา มันจะเกิดหรือไม่เกิดมันแล้วแต่เหตุปัจจัย แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นอีกนั่นท่านสอนว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่เป็นไปตามกฎเกณฑ์แห่ง อิทัปปัจจตา ไม่ใช่ตายไม่ใช่เกิดไม่ใช่มีคนสำหรับจะตายและเกิด นั่นมันไกลมาก ไปถึงว่าไม่มีคน สำหรับจะตายแล้วเกิด มันเป็นเพียงกระแสแห่งอิทัปปัจจตา มันมีกระแสแห่งอิทัปปัจจตาคือสังขารร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามกฎเกณฑ์อันนั้น อย่างที่มนุษย์ธรรมดาเห็นแล้วมาพูดมาบัญญัติกันว่าตายว่าเกิดว่าเจ็บว่าไข้ว่าตายว่าเกิดนี่ พระพุทธเจ้าท่านประสงค์ ท่านทรงประสงค์ใจมองเห็นเป็นกระแสแห่งอิทัปปัจจยตา ไม่ใช่คนไม่มีคน หรือจะเรียกว่าไม่มีอาการตายไม่มีอาการเกิดก็ได้มีแต่การเปลี่ยนไปตามกระแสแห่งอิทัปปัจจตา พูดอย่างนี้ถูกต้องที่สุด ไม่เป็นนัตถิกะทิฏฐิที่ถือว่าไม่มีอะไรเสียเลย เพราะมันยังมีกระแสแห่งอิทัปปัจจตา เป็นที่ตั้งแห่งสมมติและบัญญัติ แล้วมันก็ไม่ได้ถือว่าตายแล้วเกิดคือเป็นสัสสตทิฏฐิ ฉะนั้นแล้วมันก็ ไม่ได้ถือว่าตายแล้วสูญซึ่งเป็นอุเฉททิฏฐิ มีเรื่อง ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วไม่เกิด มันมีความจริงที่เร้นลับอยู่ ถึงขนาดที่เรียกว่าโดยเนื้อแท้แล้วไม่มีคน ที่จะตายหรือจะเกิด มันเป็นเพียง พฤติกรรมของธรรมชาติที่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติและเราสมมติบัญญัติเรียกกันว่าคน ว่าสัตว์ว่าตายว่าเกิดอย่างนี้คนเกลียดวัดนะไม่ใช่คนโง่ แต่ว่าเป็นคนที่ปัญญามันหลงทาง นี่ท่านทั้งหลาย ช่วยสังเกตดูดีๆว่า มันไม่ใช่โง่ แต่ปัญญาของมันหลงทาง เพราะมันมากเกินไปก็ได้ ฉะนั้น คุณระวังให้ดีอย่าให้ปัญญาหลงทาง คนที่มีความคิดนึกถึงขนาดที่จะคัดค้านพระธรรมคัดค้านพระศาสนานี่ไม่ใช่คนโง่ มีความเฉียบแหลมอะไรพอตัว แต่แล้วว่าปัญญามันหลงทาง จึงไปเกลียดธรรมะเกลียดศาสนาเกลียดวัดวาอารามเกลียดพระเจ้าพระสงฆ์ การที่จะมามองให้เห็นว่าไม่มีคนไม่มีใครตายไม่มีใครเกิดนี่ คนเกลียดวัดน่ะจะมองเห็น ได้ก่อน กว่าคนติดวัดงอมแงม ไอ้คนติดวัดงอมแงมนี่ไม่ใช่คนฉลาดเสมอไป ถ้าติดอะไรจนงอมแงมงมงายนี่ไม่ใช่คนฉลาด นะคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรือว่า เห็นดันทุลังไปตรงกันข้ามนั่นเป็นคนมีปัญญา ก็ได้ แต่ว่าปัญญามันเฉโกปัญญามันหลงทาง ถ้าใคร ไม่เชื่อ เรื่องตายแล้วเกิด อย่างถูกต้องนี่ก็ไปคิดดูสมัย ไปคิดดูจนให้หมดปัญหาเรื่องไม่มีคนตายและเกิดมีแต่ พฤติ ของนามรูปของสังขารทั้งหลายเป็นไปตามกฎแห่งอิทัปปัจจยตา เราหวังว่า คนเกลียดวัด อาจจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ ขอร้องให้คนเกลียดวัดสนใจเรื่องสำคัญที่สุดของมนุษย์ คือเรื่องตายเกิดตายไม่เกิด จนพ้นจากการตายเกิด